แนวทางทำ YouTube ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำเร็จช้าแต่ว่ามันยั่งยืนนะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรร ปั้น YouTube คลิปนี้นะครับก็จะเล่าถึงประสบการณ์ในการทำช่อง YouTube นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ พี่น้องท่านไหนเห็นต่างอย่างไร ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับผมแนวทางของผมเนี่ยมันสำเร็จช้านะ แต่ว่ายั่งยืน พี่น้องท่านไหนที่อยากจะสำเร็จเร็วๆ แนะนำว่าอย่าดูคลิปนี้ครับ เพราะว่ามันไม่ตรงคอนเซปต์แน่นอนนะครับผม แนวทางของผมอันแรกนะครับก็คือเราจะทำเนื้อหาอะไรดี เนื้อหานั้นครับต้องเป็นสิ่งที่เรามีแต่คนอื่นไม่มีครับ เจ้าของช่องครับเป็นครู เขาก็เลยมีเนื้อหาเกี่ยวกับว่าวิธีการดูแลเด็กเนี่ยดูอย่างไร วิธีการเตรียมการสอนเตรียมอย่างไร เขาก็ทำในแนวเนื้อหานั้นนะครับ และในตอนนี้ครับเขาก็ได้ใช้เทคโนโลยีในการศึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆ ช่วยในการสอน เขาก็เอาสิ่งที่เขารู้เนี่ยแหละครับผมมาทำเป็นคลิปลง YouTube นะครับ เห็นไหมครับนะครับเขาเริ่มต้นจากสิ่งที่เขามีคือความรู้ต่างๆในด้านของการสอน มากกว่าไปหาในสิ่งที่เขาไม่มี เช่น จะต้องไปหาหนังสือมาอ่านมาเล่าเรื่อง จะต้องไปหากระแสทำตามนู้นทำตามนี้ เขาไม่ได้ทำแบบนั้นครับ เขาทำจากสิ่งที่เขามีคือเขามีอาชีพเป็นครู ก็ทำเนื้อหาในสิ่งที่เขาสอนกับเด็กนักเรียนนั่นแหละ และเขายังต่อยอดอีกนะครับ ก็คือเวลาที่เขาสอนนักเรียนเนี่ยเขาก็จะมีการทำแผ่น worksheet ต่างๆ เขาก็แผ่น worksheet นั่นแหละครับ เอาไปขายต่อในออนไลน์ได้อีก ซึ่งมีคนซื้อมากมายมหาศาลเลยครับผม เห็นไหมครับ ถ้าเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีแต่คนอื่นไม่มี อันนี้นะครับ ยาวๆแล้วเนี่ยรับรองว่าไปได้ยาวๆเลย แล้วก็ยั่งยืนด้วยครับ แนวทางที่สองคือทำอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ครับ ตัวอย่างมาจากช่อง My Natural Food ที่มีคนติดตามมากกว่า ห้าแสน คนครับผม น้องสองคนนี้ครับอาศัยอยู่ใน ป่าเขาลำเนาไพรคือบ้านเขาอาจจะอยู่ใกล้ตรงนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือ เขานะครับก็ทำเรื่องวิถีธรรมชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บผักเอ่ยการตกปลาเอ่ยการหาของกินที่มาจากแหล่งธรรมชาติครับผม มีแม้กระทั่งลงไปจับปลาในน้ำเอาปลามาทอดกิน เห็นไหมครับ น้องเขาทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้คือ คนอื่นอยู่แต่บ้านที่มีปูนล้วนๆแต่เขาอยู่ในป่านะครับผมเขาเลยมีแต้มต่อตรงนี้เขาก็เลยทำคลิปเริ่มต้นจากสิ่งที่ตรงนี้นั่นเองครับแถมน้องเขาครับก็รู้วิธีการเอ่อเอาของป่ามากินการจับสัตว์น้ำอะไรนี่แหละครับเป็นวิธีการที่ผมเนี่ย ชื่นชอบแนวนี้มากเลยเพราะว่าเราทำในสิ่งที่เราทำได้คนอื่นอีกหลายคนนะครับทำไม่ได้เพราะเขาอาจจะไม่อยู่ใกล้ป่าหรือว่าเขาไม่มีทักษะในการทำสิ่งนี้นะครับผมอันนี้เป็นแนวทางที่ผมมั่นใจว่า โตช้าแต่ยั่งยืนแน่นอนครับ ต้องขอบอกอีกรอบนะครับคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับพี่น้องท่านไหนเห็นต่างอย่างไรก็เล่าสู่กันฟังได้นะครับสไตล์ผมคือไม่ชอบสไตล์ที่มันฉาบฉวยนะครับฉาบฉวยคือเอ่อทำไปสักพักแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนกด YouTube เล่นงานแล้วก็เปิดสร้างรายได้ไม่ได้อันนั้นผมไม่ชอบครับผมชอบอะไรที่มันค่อยๆไปเรื่อยๆแต่ว่ามันยั่งยืนนะครับผมพี่น้องท่านไหนดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็สอบถามไปที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะมาตอบคำถามให้นะครับที่ผมเน้นเรื่องไอเดียการทำคลิปหลายคลิปเลยเพราะว่าหลายคนชอบมาถามผมว่าแนวธรรมะได้ไหมแนวจัดอันดับได้ไหมแนวนู้นแนวนี้ได้ไหมซึ่งมันไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่เรามีเลยมันกลายเป็นการเริ่มจากสิ่งที่เป็นกระแสอยู่นะครับเห็นช่องนู้นช่องนี้โตไวเห็นเขาเล่าข่าวโตไวก็ทำตามอันนั้นเนี่ยผมว่ามันไม่ยั่งยืนนะเราเนี่ยจะต้องตามกระแสตลอดเวลาเหมือนหนูถีบจักรครับผมถ้าหยุดถีบเราก็จะตกจากจักรนั่นเองนะเราค่อยๆไปดีกว่ามันน่าจะสบายกว่านะครับผมนะแล้วก็ท่านไหนที่ยังเอ่อเรียกได้ว่าคนติดตามยังน้อยอยู่ก็ค่อยๆทำคลิปไปนะครับผมเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ